ครับเอกปุ่นนะครับที่มารับนะครับผมโอ้มารับนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันครับวันนี้ตะลุยภูพานครับ โจพาตะลุยมานี่ โอ้ทั้งพ้นสวรรค์มาจากคันครับ สี่ครับ โอ้ สี่ สุดยอดสุดยอด ในแม็ก ที่ก่อนก็ขี่ อ้อม สนี ครับ ตอนนี้ก็ถึงอำเภอ ครับโอ้นึกว่าแจ้งจอดแล้ว ผมกำลังสิออกเดินทางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ครับผมพี่ชุมพลครับผมโอ้เสียแจ็คครับผมเสียแจ็คผู้นำทาง ผมโอ้โหเสียโจโจ้ครับ แม็กโกโกโน โอ้โหแอดเพียกโอ้โหเปอร์โอ้โหเสียเปอร์มาแล้วครับเอกพุทธโอ้น้องใหม่ครับผมเป็นอะไรครับวันนี้ทริปแรกครับ สบายชิวๆเลยโอเคครับผมเอาลุยกันครับผม เดินทางกันครับ ตอนนี้แล้วก็ถึง จุดหลงครับ หอดทางแบงครับจุดหลงที่หนึ่ง โอ้หอดทางหลงครับผมโอ้โหสุดยอดครับ เป็นไงบ้างครับผม สนุกครับ โอ้ยตำดากรถเขาได้ซื้อเอาแล้วนี่ ใส่ไป ตำตึ้งเลยได้นี่เรา โอ้เดี๋ยวผมโอ้โหฮะโอ้เบรกหน้าโอ้ ใส่ยังครับนะ เอาเติมเติมเติม เห็นแล้วครับ เดี๋ยวเคยมาโอ้น้ำปลามาแห้งขนาด ขามได้ให้เปื้อขามก่อน เดี๋ยวสิเบิ้งไล่ นี่เขาก็ถึงนะครับน้ำตกแกงกระซิมนะครับที่เราเคยข้าม โอ้โหแต่วันนี้ข้ามได้ครับนี่ ต้องให้เปื้อไปก่อนแล้วก็เบิ้งไล่แล้วก็ เออ ข้ามได้ข้ามได้ ข้ามได้ข้ามได้ สำคัญแรกข้ามได้แล้วก็ได้การเลย เบิ่งเอาครับเส้นทางเนี่ย คุยรถทางเหรอครับนี่ เออ น้ำนะครับ รถติดน้ำแล้ว แล้วครับน้ำตกห้วยใหญ่ครับ ใครก็ตึงๆอยู่ แดดโพดเนาะครับเนาะ นี่จะมีน้ำอยู่นะ การนะครับ
เดี๋ยวยูทูบเบอร์ก่อน อ้าว ดูนะครับบรรยากาศนะครับ
เอาขายขายกางเกงเด้อกลับไปขายห้าร้อย
นี่ครับ
ขายห้าร้อยวิวสามสิบสี่ โอ้สุดยอดเลย ย่างมาว่าเจ้าก็ได้เจ้าก็ย่างเลาะ ครับผมน้ำตกหัวใหญ่ครับผมมื้อนี้สุดยอดครับเสียแจ็คโอ้โหช่างภาพเอา ม่วนม่วนครับมื้อนี้ม่วนม่วน
แจ็คกระเป๋ามาไหม
สุดยอดครับเดี๋ยวเฮ็ดอาหารการกินแล้ว
ตัวน้ำตาล
คิดไล่แล้วลงทุนเลยได้
นี่ครับหม้อครับ วันนี้ไม่มีกับข้าวนะครับ
กินมาม่าเนี่ย
กินมาม่านะครับ มาม่าทั้งถุงนะครับ
กินมาม่าครับ ไปมาคอยเบิ้งเนาะกำลังดังไฟอยู่นะครับเนาะโอ้แม็กกปนของเรา ซอยจุกำลังดังไฟอยู่ เอาซอยจุมาจำก่อนไปได้ได โอ้ซอยจุกำลังดังไฟอยู่นะครับเนาะโอ้โหนี่นี่นี่โอ้เสียแบตกำลังซอยจุนะครับผม นี่กลางภูพานก็มีซอยจุเด้
เออนี่เลือดเนี่ย
ป้า
ซอยซอยแล้วก็เช็ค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 เลย
ยังนะ
ป้าซอยเชกเลยป้า เอาว่ามากินข้าวน้ำกันครับมาเบิ้งเรื่องมากิน สุดจังครับโอ้สุนย่างครับผม ปลากระป๋องในเบิ้งเบิ้งซอยจุครับ ไปจัดจะไปเบิ้งซอยจุ กินก็ได้แบบนะต้องกินอยู่นี่ ดูแล้วอยู่มองไปลูกคิดดูแล้ว เกี่ยว โอ้ โอ้โหครับต่อเนื่องเลยเนาะคมอ่ะ โอ้ครับคนสวรรค์นะครับเนาะ มาครับครับ แคบหมูมันจะใส่เนี่ย กินข้าวน้ำกันนะแม่
อ่าอ่า มาแต่ท่านเลย
อืม
แจ๋ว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 
อ่ามันต้องจังซี่ครับผม
แต่งบ่วงแต่ง
โอ้มันนิ่มอยู่บ่
ชีชนายเลย
อ๋อมึงหาเสียแบบมึงเนาะ
ชีชนายเลยบ่ครับ
คนละท่ากินย่างเนาะ
โอ้เสียแบบเลยมีดเป็นอะไร
ชีชนาย
ขึ้นฮอดนี้ได้ได้บ่เนี่ยฮะ ขึ้นฮอดเมื่อแล้ว
โอ้จะหน่อยเมื่อเด้อ สามทุ่มเลย
แตกเลยในการในการ
เล่นน้ำแตกเลยนี่
น้ำเดินเลยน้ำเดินเลย โอ้โหสุดยอดเลยโอ้บงต้องหากล้องหารายการเลย
โคตรกิงลูกกินน้ำแตกเลย
เขาบางคนนะ อายุแค่บางคนเฮ้ยเฮ้ย
ชอบลายไหนไปได้เลย โอ้โห จุดชมวิวนะครับผม จุดชมวิวยังเนี่ย เป็นไงครับมื้อนี้ครับน้องไม้เฮาสุดยอดแล้วเนาะม่วนครับขนาดเลยครับผมไปได้ครับคนชวนมาไปได้ครับผม
สุดยอดครับผม
สุดยอดเลยสุดยอดแบบใดครับ สุดยอดแล้วโอ้โห ออกเครื่องทางแล้วจะได้จังบอกเมีย โอ้โห บรรยากาศบรรยากาศเนี่ยมันม่วนนะนี่แหละครับผมบ่มีคำบ่มาบ่ฮู้ได้ครับว่ามันม่วนจำใด เอออย่าว่าซุมเฮาเป็นบ้า บอกเมียค่อย เออเนาะเป้ยอย่าว่าซุมเฮาเป็นบ้า ม่วนอีหลีครับเนาะครับน้องหัวหน้าว่าได้ได
แม่งความเขากับบ่จัก
ครับมองที่เฮาสิข้าม โอ้โหน้ำปลาไหลแห้งเลยครับนี่
ยังครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ ซื้อไว้สิบตัว